สวัสดีครับทุกท่านคลิปนี้นะครับมีรถ Toyota Tiger มานำเสนอครับ เครื่องยนต์ ห้า แอล สามพัน cc เจ้าของเสนอขายในราคา หกหมื่นหกพัน บาทครับ รถเป็นเกียร์ธรรมดาครับเกียร์เข้าได้นิ่มๆไม่หลุดไม่ห่อนะครับกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ปกติทุกบาน รถเป็นเกียร์ธรรมดาครับเกียร์เข้าได้นิ่มๆไม่หลุดไม่ห่อนะครับกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ปกติทุกบาน ส่วนแอร์เย็นฉ่ำทั่วคันกันเลยครับเครื่องเกียร์ดีครับพร้อมใช้งานยาวๆกันเลยมีเครื่องเสียงให้ฟังแบบลั่นๆกันเลยครับ สีรอบคันยังสวยดูดีเลยครับล้อใหม่และยางใหม่ ยังใช้งานได้ยาวๆครับภาษีปี หกแปดเพิ่งต่อเล่มและเอกสารครบพร้อมโอน รถคันนี้มีตำหนิตรงคานหน้าด้านซ้ายผุนิดหน่อยครับใครรับได้โทรมาเลยครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า แปด เก้า สี่ หก สี่ เจ็ด ขอบคุณท่านที่รับชมครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับคลิปหน้าแอดมินจะหารถสวยๆราคาไม่แพงมาให้ทุกท่านได้ชมกันอีกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ